ท่านผู้ชมหันมาสนใจว่าเราได้ถามคำถามเรื่องการปรองดองกับแขกรับเชิญที่จะร่วมรายการตอบโจทย์กับเราในวันนี้แล้วหรือยัง ท่านผู้ชมครับแขกรับเชิญในรายการตอบโจทย์วันนี้แนะนำทีละท่านนะครับท่านแรกเป็นบิดาหรือว่าเป็นคุณพ่อของน้องเชอเสียชีวิตที่ซอยรางน้ำคุณพันศักดิ์ศรีเทพ ท่านที่สองเป็นมารดาหรือว่าเป็นคุณแม่ของน้องเกด เสียชีวิตที่วัดปทุมวนารามคุณพเยาว์อัคฮาต ท่านที่สามเป็นภรรยาของพลเอกร่มเกล้าทุวธรรมเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ที่ราชดำเนิน ท่านที่สี่เป็นภรรยาของทนายสมชายนิรภัยจิตคุณอังคณานิรภัยจิตและท่านสุดท้ายเป็นรองประธานชมรมผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ 7 ตุลาคม 2551 คุณสุเวชสุขใสนี่คือแขกรับเชิญที่ได้รับผลกระทบโดยตรง กับความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่เกิดขึ้นในประเทศนี้แขกรับเชิญอีกสองท่านที่จะมาร่วมรับฟังความคิดเห็นและเสนอทางออกว่าจะปรองดองกันต่อไปในสังคมไทยนั้นเราจะปรองดองกันอย่างไรท่านแรกเป็นกรรมการสิทธิมนุษยชนนายแพทย์นิรันดร์พิทักษ์วัชระท่านที่สองเป็นปลัดกระทรวงยุติธรรมและเป็นคณะกรรมการคอปด้วยนะครับท่านปลัดกิติพงศ์กิตยาลักษณ์สวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีครับ
นักการเมืองมาคุยกันในรายการตอบโจทย์แล้วบอกว่า ถ้าจะปรองดองต่อไปได้เราต้องลืมเรื่องบางเรื่องคุณนิชาลืมได้ไหมฮะ
การสูญเสียบุคคลผู้เป็นที่รักเนี่ยมันก็เป็นความทุกข์ยิ่งใหญ่ที่เราเผชิญแล้วนะคะ เราเนี่ยพยายามให้ความร่วมมือที่จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติวิถีชีวิตปกติที่จะดำเนินชีวิตตามปกติต่อไปได้ แต่การที่ สูญเสียยิ่งใหญ่แบบนี้มันเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาคู่กรณีในเหตุการณ์นี้เนี่ยมีมากเราเข้าใจว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ ไม่ปกติ มีคู่กรณีในเหตุการณ์ที่จะนำไปสู่ความปรองดองสมานฉันท์มากแต่พวกเราในฐานะเหยื่อผู้ได้รับผลกระทบจากการสูญเสียบุคคลที่เป็นที่รักโดยตรงเนี่ย อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่อยากให้ผู้เกี่ยวข้องเนี่ยอย่าลืมกลุ่มนี้นึกถึงความรู้สึกของคนกลุ่มนี้ว่า มันไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้ภายในข้ามวันข้ามคืนมันต้องการ กระบวนการองค์ประกอบใช้เวลาที่จะ ทำความเข้าใจกับเราพอสมควรที่จะทำให้เรา ก้าวข้ามผ่านไปได้ไม่ใช่สั่งให้ลืมในวันนี้หรือก้าวข้ามในวันนี้ชีวิตของพลเอกร่มเกล้าเนี่ยถ้าอยู่เขายังทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองนี้ได้มากเขาจากไปในความเป็นทหาร ต้องเตรียมตัวที่จะยอมรับกับ การตายเป็นเรื่องปกติของความเป็นทหาร แต่คงไม่มีใครคิดว่าเขาจะมาตายกลางกรุงเทพด้วยน้ำมือของมนุษย์คนไทยด้วยกันเองนี่คือความสูญเสียความเสียใจยิ่งใหญ่แต่การสูญเสียเข้าไป ในวันนี้ควรจะเป็นบทเรียนให้คนไทยได้ เรียนรู้ร่วมกันที่จะไม่สูญเสียใครอีกไม่ว่าจะเป็นใครหรือฝ่ายไหนก็ตาม
คุณแม่น้องเกดลืมได้ไหมฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อให้สังคมไทยปรองดองกันต่อไปได้
ดิฉันก็ต้องย้อนถามไปว่าคนที่พูดเนี่ย ดิฉันถามว่าถ้าในชีวิตคุณมีคนที่รักคุณอยู่สักอย่างเป็นลูกคุณสักสองคน แล้ววันหนึ่งวันใดลูกคุณหายไปคนหนึ่งนะคุณลืมได้ไหม สำหรับดิฉันแล้วคำว่าลืมได้ไหมเนี่ยลืมไม่ได้หรอกค่ะแผ่นดินกลบหน้าเมื่อไหร่ถึงจะลืมว่าดิฉันเคยมีลูก3 คน ตรงนี้ดิฉันได้บอกเลยว่าคนที่พูดมาจะเป็นฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดก็แล้วแต่ ในฐานะที่เป็นนักการเมืองนะคะยิ่งพูดคำนี้ออกมาเนี่ย มันทำให้ฟ้องภาพอะไรหลายๆอย่าง ว่า ประชาชนตอนนี้ไม่ได้โง่เหมือนกับที่คุณคิดในอดีตที่คือว่า ถ้าเหตุการณ์อะไรที่มันผ่านไปแล้วเนี่ย แล้วเรามาใช้แบบเดิมๆ ให้บอกให้ลืมแล้วแต่เดี๋ยวจะออกอะไรแต่อะไรแล้วแต่เนี่ยดิฉันบอกได้เลยว่าประชาชนเขาไม่ยอมคุณหรอก ไม่มีใครเขาลืมเหตุการณ์ถึงคนที่ไม่ตาย ที่อยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นเขาก็ไม่ลืม ตรงนี้ดิฉันบอกได้เลยว่า คำพูดเนี้ยมันเหมือนกับอะไรที่แบบ อะไรที่มันดูนิ่งๆเงียบๆไปมากแล้วตอนนี้มีความรู้สึกว่ามันกรุ่นขึ้นมาเลยกับคำที่ว่า ขอให้ลืมขอให้เราเป็นผู้เสียสละ บอกทุกวันนี้ดิฉันเสียสละมาพอแล้ว และจะไม่ยอมเสียสละให้กับนักการเมืองหรือใครๆก็แล้วแต่ที่จะมาใช้หรือบังคับใช้คำนี้ บอกได้เลยค่ะตรงนี้
คุณพ่อน้องเชอ ลืมได้ไหมครับ
คือ เรื่องลืมเรื่องจำเนี่ยมันเป็นความพยายามที่จะแย่งชิงการใช้ พื้นที่อยู่แล้วนะครับในประวัติศาสตร์ความรุนแรงความขัดแย้งของสังคมไทย ประเด็นมันก็คือว่าคนที่พยายามจะบอกให้ลืม หรือคำที่พ่วงมาก็คือแล้วก็แล้วกันไปเนี่ย คือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงกับเหตุการณ์ เผลอๆเป็นผู้ที่เป็นต้นเหตุด้วย นะครับ ทีนี้ นัยยะของมันมีนัยยะของมัน ในลักษณะเหมือนที่หลายๆคนพูดแล้วก็แล้วกันไปผ่านมาแล้วเดินหน้าต่อไป คือลักษณะของคนพูดเนี่ยมันเป็นลักษณะของ การ บอกว่าตัวเองเหนือกว่าใช้อำนาจมากมีอำนาจมากกว่า ลักษณะนี้ผมลองยกตัวอย่างง่ายๆนะครับถ้า พ่อไปทำอะไรผิด หรือตีลูกโดยลูกไม่มีความผิด พ่อก็พยายามจะ โอบกอดหรือพยายามจะอะไรแล้วก็บอกแล้วก็แล้วกันไปเถอะลูก สมมุติเราลองนึกกลับว่าถ้าลูกเตะบอลไปโดนกระจกแตก แล้วพ่อเดินมาลูกก็บอกไม่เป็นไรพ่อแล้วก็แล้วกันไปเราจะรู้สึกได้ว่ามันไม่ใช่ ลักษณะการพูดอย่างนี้เป็นการบอกว่า ฉันมีอำนาจนำเหนือกว่าพวกคุณนะพวกคุณต้องฟังพวกคุณต้องเชื่อทั้งที่ เขาเนี่ยแหละบางทีเป็นต้นเหตุของความรุนแรงในสังคมความขัดแย้งที่ปูพื้นฐานมาอย่างยาวนานนะครับ
ครับ คุณอังคณาลืมได้ไหมครับ
คือดิฉันว่าเรื่องความทรงจำเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มีค่ามากนะคะแล้วก็ความทรงจำเนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งของการที่เราใช้เยียวยาตัวเราเองด้วยนะคะเพียงแต่ว่าแล้วเราเลือกที่จะจดจำอะไรเลือกที่จะจดจำอย่างไรนะคะดิฉันเชื่อว่าทุกคนก็มีแผลอยู่ในใจนะคะทำยังไงจะไม่ให้แผลเนี่ยมันอักเสบทำยังไงไม่ให้ ความทรงจำหรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยทำให้เราต้องเครียดแค้นหรือไปทำร้ายคนอื่นต่อดิฉันจึงเห็นว่ามันมีคุณค่าและมันไม่สามารถที่จะ ลบไปด้วยคำสั่งของใครหรืออะไรบางอย่างนะคะแล้วดิฉันเองส่วนตัวดิฉันก็เลือกที่จะจดจำในหลายๆเรื่องนะคะหลายครั้งที่บทเรียนในอดีตเนี่ยมันสอนเรานะคะมันทำให้เราเข้มแข็งขึ้น มันทำให้เราเรียนรู้ที่จะไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกและสิ่งเหล่านี้มันมีค่ามากกว่าที่อยู่ดีๆเราจะ ให้ใครมาสั่งให้ลบมันทิ้งไปเสียค่ะ
กับคุณสุเวชครับพันธมิตรชุมนุมกันวันที่7แก๊สน้ำตาเต็มถนนไปหมดลืมได้ไหมครับ
เต็ม <coughs> โทษนะครับ ก็ผมเองไม่ได้เป็นผู้สูญเสีย เหมือนอย่างพี่ๆไม่ได้สูญเสีย ภรรยาลูกหรือญาติพี่น้อง แต่เป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการ สลายการชุมนุมเมื่อวันที่ 7 ตุลาผมก็ไม่สาหัสแต่ก็อยู่โรงพยาบาลอยู่ 3-4 วันนะครับ แต่ที่มาวันนี้ผม ได้มีบทบาทในส่วนที่ได้ดูแลผู้บาดเจ็บทั้งหมดคือเป็น เราตั้งกันชมรมเป็นผู้บาดเจ็บขึ้นมานะฮะตลอดเวลา 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราก็ติดตามมาตลอดว่าเมื่อไหร่พวกเราจะได้ข้อเท็จจริงออกมา ทีนี้กลับมาที่คุณพิญโยถามว่า มีนักการเมืองบางคน มาบอกว่าให้ลืม ได้ไหม ถามว่า ก็เห็นพ้องต้องกันกับทุกคนนะครับว่าถ้าผมไม่ทราบว่านักการเมืองคนนั้นท่านนั้นเป็นใครนะครับถ้าเป็นลูกคุณ ภรรยาคุณญาติพี่น้องที่คุณรักเนี่ย เขาจะพูดอย่างนี้ไหม ที่ผมใส่เสื้อตัวนี้มาผมจงใจนะครับ 7 ตุลาต้องไม่สูญเปล่า ถ้าเขาสักคนใดคนหนึ่งเป็นญาติของคุณเนี่ยผมคิดว่าจะไม่ออกจากปากคนเหล่านี้แน่ฉะนั้นคำตอบคือเราลืมไม่ได้
คุณนิชาครับ <coughs> นอกจากเรื่องลืมแล้วเขาก็บอกว่าความจริงบางอย่างเนี่ยอย่าไปรู้มันเลย เพราะว่าถ้ารู้เนี่ยเดี๋ยวก็จะวุ่นวายไปกันใหญ่ ในนามของผู้ได้รับผลกระทบเราละเลยหรือว่าเราทำใจที่จะไม่รู้ความจริงบางอย่าง ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ ผลกระทบทางการเมืองทั้งหมดเราละเว้นที่จะไม่รู้ได้ไหมฮะ
ดิฉันเคยบอกว่าคู่กรณีคนนี้มีหลายฝ่าย บางทีเนี่ยเอาตัวเองเป็นที่ตั้งแล้วก็เอาผลประโยชน์ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับตัวเอง ก็จะใช้คำอธิบายนั้นมาอธิบายในกรณีของตนได้ แต่สำหรับคดีอาญาหรือคดีเหตุการณ์ผู้เสียชีวิตนั้นเนี่ย มันไม่สามารถที่จะก้าวผ่านความจริงได้ว่า อะไรคือเหตุอะไรคือผล อะไรคือความเจตนาความจงใจความตั้งใจที่จะทำร้ายชีวิตผู้บริสุทธิ์แล้วจะนำไปสู่ การตัดสินใจที่จะให้อภัยลงโทษละเว้นโทษได้อย่างไร ซึ่ง ในส่วนนี้เนี่ยดิฉันคิดว่า คนพูดแบบนั้นเนี่ยอาจจะลืมในส่วนของคดีที่มันเกี่ยวกับ เรื่องของชีวิตของคนซึ่ง เวลาอ่านรายงานหรือว่าอ่านความเห็นอะไรก็ตามเนี่ยค่ะถึงได้บอกว่าบางทีเราต้องสวมหัวใจคนเป็นกับสวมหัวใจคนตายอ่านบางทีอ่านด้วยสวมหัวใจคนเป็นอ่านแล้วเราเข้าใจแต่พอสวมหัวใจคนตายอ่านแล้วเราไม่เข้าใจ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยบางทีหลายอย่างมันให้ประโยชน์กับคู่กรณีหลายฝ่ายในสังคมแต่ดิฉันเคยบอกคนที่ไม่ได้อะไรเลยคือคนตายกับประชาชนคนไทยตาดำๆผู้บริสุทธิ์ทั้งหลายแหล่เนี่ยคือคนที่ไม่ได้อะไรจากเหตุการณ์ตรงนี้เลยซึ่งเขามีสิทธิ์ที่จะ แสดงความรู้สึกเพราะเป็นผู้ได้รับผลกระทบโดยตรงเพราะฉะนั้นเราถูกบังคับว่าต้องให้อภัยตอนนี้กลายเป็น โดนกดดันว่าต้องให้อภัยให้ได้ซึ่งความจริงแล้วอย่างที่เคยเรียนบ่อยๆว่า ทุกคนเนี่ยมีศาสนาที่ตนยึดมั่นทุกคนมีหลักในการดำเนินชีวิต อันนั้นคือเรื่องหนึ่งการให้อภัยเป็นเรื่องหนึ่งแต่มันต้องควบคู่มากับความรับผิดชอบ การเอ่ยถึงการให้อภัยก็ต้องควบคู่กับการรับผิดชอบ ถ้าอยู่ในรัฐเราบอกว่าเราอยู่ในนิติรัฐนิติรัฐแปลว่าอะไรเราจะยึดมั่นในนิติรัฐการฝ่าฝืนกฎหมายอะไรที่เป็นความผิดแล้วเราเรียกร้องให้ให้อภัยก็ต้องมีคนออกมาแสดงความรับผิดชอบ ค่ะ
หัวใจของภรรยาที่สูญเสียสามีไปแล้วยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นเป็นยังไงฮะ
จนวันนี้ยังไม่เคยดูภาพเหตุการณ์เลยนะคะ ภาพเหตุการณ์ที่พี่ร่มเกล้า เจ็บวันนั้นดิฉันยังไม่เคยดูแล้วดิฉันก็ไม่ทราบว่าเมื่อไหร่จะดูได้คิดว่าเมื่อไหร่ดูได้อาจจะทำให้ดิฉันเข้าใจเรื่องราวมากขึ้น แล้วก็ ตำหนิตัวเองว่าในช่วงแรกๆที่ผ่านมาเนี่ยละเลยไม่สนใจกับสิ่งเหล่านี้ในเรื่องการชันสูตรศพในเรื่องของ คดีเพราะมันเป็นช่วงที่เราต้องเอาตัวเองให้รอดจนกระทั่ง ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้เกี่ยวข้องแล้วก็เชื่อมั่นจริงๆว่าเชื่อมั่นว่ามีคนดูแลมีคนที่เขามีหน้าที่ดูแล แต่พอถึงวันนี้มันอธิบายไม่ได้หลายหลายอย่างมันอธิบายไม่ได้แล้วก็อย่างที่บอกว่าตัวดิฉันเองตัวพี่ร่มเกล้าเนี่ยไม่ได้อะไรจากสิ่งเหล่านี้แล้วแต่สิ่งที่เรียกร้องอยู่ก็คือ ไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอีกไม่อยากให้คนที่ทำผิดเนี่ยมีโอกาสกลับไปทำผิดซ้ำแล้วซ้ำอีก
คุณแม่น้องเกดอยากรู้ความจริงไหมฮะหรือว่าความจริงอาจจะไม่จำเป็นในวันเวลาที่สังคมจะเดินหน้าไปสู่การปรองดอง
ต้องรู้ความจริงค่ะ เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมา จนกระทั่งตั้งแต่ 14 ตุลา 6 ตุลาพฤษภา 35 เนี่ยความจริงไม่เคยปรากฏเลยนะคะ เพราะอะไรเพราะใช้คำว่าพรบนิรโทษกรรมก็คือทุกวันนี้ประชาชนยังถกเถียงอยู่เลยว่าใครเป็นผู้ผิดยังหาคนผิดไม่ได้ และณเวลานี้เหตุการณ์ครั้งนี้ในปี 53 เนี่ย ดิฉันคิดว่านะความจริงเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะมันจะได้เป็นบทเรียนกับประเทศสักที ดิฉันต้องการให้ประเทศนี้เป็นบทเรียนสักทีหนึ่งว่าผู้สั่งฆ่าหรือผู้กระทำทุกอย่างจะต้องร่วมกันรับผิด จะต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมให้กระบวนการยุติธรรมเป็นผู้ไต่สวนความจริงว่าใครเป็นผู้ผิดใครเป็นผู้ถูกดิฉันต้องการแบบนั้นเพราะฉะนั้นความจริงดิฉันบอกได้เลยมันต้องปรากฏค่ะ ความจริงมันต้องชัดเจนขึ้นมาก่อนชัดเจนขึ้นมาเสร็จปุ๊บเรื่องถ้าคุณใช้คำว่าปรองดองนะณเวลาที่ใช้คำว่าสวยหรูว่าปรองดองนะดิฉันบอกได้เลยถ้าความจริงมันเริ่มปรากฏมาเป็นตัวตนขึ้นมาแล้วเนี่ย การปรองดองมันจะคืบคลานเข้าไปเอง โดยที่ไม่ต้องมานั่งร้องขอหรือมานั่งผลักดันหรือมากดดันใครให้ยอมรับตรงนี้คำว่าต้องปรองดอง
เสียสละไม่รู้ความจริงเพื่อให้ประเทศชาติสงบสุข แล้วเดินหน้าไปสู่การปรองดองได้ไหมครับ
แน่ใจนะ ดิฉันไม่ค่อยแน่ใจค่ะคำว่าเสียสละเพื่อให้ประเทศชาติมีความสุขดิฉันว่าการเสียสละเนี่ยคงจะไม่ใช่ประเทศชาติแน่ๆแต่น่าจะเป็นกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้นเองถ้าพูดตรงๆก็คือกลุ่มของนักการเมืองแท้ๆอันนี้เป็นความรู้สึกของดิฉันเลย ในการที่ดิฉันต่อสู้มาเรื่องลูก บอกได้เลยว่าคือประชาชนก็คือเหยื่อของการเมือง ทุกครั้งที่มีประชาชนเสียชีวิต ผู้ที่สั่งการและผู้กระทำการไม่เคยได้รับผิดเลยแต่คนที่ตายคือประชาชนทั้งนั้นไม่มีแกนนำไม่มีนักการเมืองคนไหนที่มาตาย ดิฉันบอกว่าครั้งนี้ดิฉันจะต้องให้มันเป็นบทเรียนให้มันเป็นประวัติศาสตร์ว่าประชาชนต้องเข้าใจสถานการณ์ว่าคุณจะยอมอย่างนี้ไม่ได้อีกแล้วถ้าคุณยอมก็เหมือนกับคุณถอยหลังกลับไปอีกเมื่อ 14 ตุลา อีกกี่สิบปี 20-30 ปีคุณถอยหลังมันไม่ได้เดินหน้าไม่ได้เดินหน้าเหมือนกับที่ตอนนี้แต่ละคนพูดคำว่า ประชาชนต้องออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยประเทศชาติจะได้เจริญประชาธิปไตยดิฉันยังมองไว้แล้วถ้าประชาธิปไตยจริงๆมันต้องไม่ใช่คำว่าปรองดองที่คุณพูดกันอยู่ ตรงนี้ที่ดิฉันบอกดิฉันไม่ยอม
คุณพ่อน้องเชออยากรู้ความจริงไหมฮะหรือว่าความจริงอาจจะไม่จำเป็นละเพราะเรากำลังจะปรองดองกัน
ผมอยากมองไปไกลกว่านั้นในกรณีของคนที่ ญาติพี่น้องเขาเสียชีวิตหรือบาดเจ็บไม่ว่าจะเป็นพี่น้องที่คือเซตากใบหรือว่าพี่น้องที่ถูกกล่าวหาว่าเผาบ้านเผาเมือง นะครับ คือญาติพี่น้องเขาเสียชีวิตโดยยังถูกกล่าวหาอยู่ ความจริงเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาต้องการมากกว่าพวกผมด้วยซ้ำเรายังต้องการแค่ข้อเท็จจริงพิสูจน์ทราบแต่ความจริงที่จะต้องแสดงให้ปรากฏเพื่อจะล้างมลทินให้กับญาติพี่น้องของเขาเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็น คิดดูพี่น้องภาคใต้ ที่อยู่มาอย่างยาวนานแล้ว กลายเป็นถูกกล่าวหาว่าเป็นโจรใต้เป็นอะไรอย่างเงี้ย เสียชีวิตไปเปล่าๆแล้วยังไม่พิสูจน์ทราบเลยหรือเรื่องที่สังหารหมู่กัน กลางเมืองกลางมหานครใหญ่ขนาดนี้ แล้วเราจะไม่ให้มีความจริงคือมันเป็นทฤษฎีที่พูดกันมาตั้งแต่14 ตุลา6 ตุลาก็พูดอีกพฤษภา35ก็ยังพูด แล้วก็เป็นทฤษฎีที่พิสูจน์แล้วว่าไม่ได้เรื่อง เพราะงั้นเนี่ยเราก็ต้องกลับมาทบทวนใหม่ว่าถ้าทฤษฎีมันไม่ได้เรื่องมันก็ต้องมาพิสูจน์ทราบความจริง ใช่ไหมครับคือมันต้องมีความเจ็บปวดแน่นอนว่ารื้อดูมัน แต่มันจะนำไปสู่การล้างแผลมันสะอาดมันก็จะมีสะเก็ดมีอะไรบ้างความเจ็บปวดนั้นก็จะสังคมมันก็จะจำไว้เป็นบทเรียนแล้วมันก็จะไม่ทำผิดพลาดอย่างนี้อีก ครับ
ครับ คุณอังคณาอยากรู้ความจริงไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับทนายสมชาย
คือจริงๆสิทธิที่จะทราบความจริงเนี่ยมันเป็นสิทธิของเหยื่อนะคะซึ่งไม่มีใครสามารถที่จะปฏิเสธสิทธินี้ได้นะคะ ดิฉันเองเข้าใจได้ว่า ความจริงทุกอย่างเนี่ยอาจจะไม่สามารถเปิดเผยได้ทั้งหมดนะคะบางเรื่องอาจเป็นเรื่องที่อาจสร้างความสะเทือนใจกับสังคมอาจจะ ปิดไว้ได้บางส่วนนะคะหรือความจริงบางอย่างเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องเปิดเผยต่อสาธารณะ แต่ยังไงก็ดีเนี่ยในตัวของเหยื่อเองเนี่ยย่อมมีสิทธิ์ที่จะรับทราบความจริงนะคะ อีกอย่างก็คือความจริงเนี่ยจะเป็นบันทึกทางประวัติศาสตร์เพื่อที่จะไม่ให้มีการบิดเบือนนะคะถ้าไม่มีการเปิดเผยความจริงและเก็บไว้เนี่ย ไม่มีใครรับประกันได้ว่าอีก50อีก10 ปี20 ปีข้างหน้าสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้จะถูกบิดเบือนไปแค่ไหนนะคะอีกประการหนึ่งก็คือ ความจริงเนี่ย มันจะช่วยเยียวยา นะคะแล้วถ้าเราไม่รู้ความจริงเนี่ยถามว่าใครสักคนออกมาบอกขอโทษเนี่ย ในเมื่อเหยื่อยังไม่รู้เลยว่าจะยกโทษให้ใคร แล้วจะยกโทษได้ยังไงจะให้อภัยได้อย่างไรในขณะที่เราไม่ทราบความจริงแต่เรากลับรู้ว่า ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องบางคนเนี่ยกลับเจริญเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้ แต่สิ่งเหล่านี้กลับไม่มีการเปิดเผยนะคะซึ่งฉันเชื่อว่า มันจะไม่เป็นผลดีแล้วก็ เรียนว่าเรื่องของความจริงเนี่ย สังคมไทยไม่เคยอยู่กับเรื่องนี้นะคะที่ผ่านมาเราไม่เคย รื้อฟื้นเรื่องของความจริง แล้วเราก็มักจะคิดว่า การปรองดองก็คือลืมและให้อภัยแต่จริงๆแล้วการปรองดองเนี่ยมันต้องเริ่มมาจากพื้นฐานของการพูดความจริง การรับผิดการรับผิดชอบที่สำคัญต้องสร้างพันธสัญญาขึ้นมาว่ามันจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้อีกอะค่ะ
คุณสุเวศอยากรู้ความจริงไหมครับ7 ตุลาคมเกิดอะไรขึ้น
ครับแน่นอนนะครับ ทุกวันนี้เราใช้ชีวิตกันอยู่ในสังคมเนี่ย ด้วยเหตุและผลกันทั้งนั้น นะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นเราเดินเดินไปเนี่ย มีคนมาทำร้ายเราโดยที่สุดท้ายแล้วผลก็คือเราเจ็บตัวหัวล้างข้างแตก เราอยากจะรู้ไหมว่า เหตุผลเพราะอะไร ที่มาที่ไปที่คุณมาทำร้ายผมเนี่ยเพราะอะไร มีสักกี่คนที่ว่าแล้วกันไปแล้วก็กลับบ้านไปรักษาตัวเอง คนที่พูดเนี่ยไม่รับผิดชอบเลย เป็นไปไม่ได้หรอกครับที่ว่า ผลมันออกมาแล้วแล้วคุณจะบอกว่าลืมไปเสีย เนี่ยเดี๋ยวลืมไปให้ไม่ต้องเป็นต้องรู้ก็ได้ว่าคุณถูกทำร้ายเพราะอะไร มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ แล้วเฉพาะเหตุการณ์7 ตุลาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใหญ่ใหญ่สำหรับผมมากเลยนะ แสดงที่คุณพิญโยพูดมาเนี่ย ต้องได้ยินจากนักการเมืองใช่ไหมครับ มันมีนัยยะผมดูแล้วผมฟังแล้วมีนัยยะว่าให้ลืมๆไปเสีย เพื่อที่จะอะไรปกปิด บางส่วนที่เขาได้กระทำไว้หรือไม่อย่างไร หรือจะ เงินเยียวยาคราวนี้ ก้อนโตต้องใช้คำว่าก้อนโตทีเดียวละเพราะว่าเป็นเงินภาษีของประชาชนที่ไม่รู้อิโนอิเนเนี่ยต้องมารับผิดชอบร่วมเนี่ย คุณก็ไม่ได้เอาเงินขึ้นมา แล้วคุณจะบอกว่ามันอาจจะปิดบังตัวนี้อยู่แล้วจะเอาเงินตัวนี้มาฟาดหัวแล้วก็ พอนะ หยุดนะลืมไปบ้างแล้วทุกอย่างจะดีเองประเทศชาติเดินหน้าไปได้ ผมได้ยินแล้วคำนี้ประเทศชาติจะเดินหน้าไปได้ต้องลืมซะ ลืมอดีตซะถามว่า ผู้ร่วมรายการวันนี้ มีสักกี่คนไม่มีสักคนที่ว่าจะลืมได้ ก็ย้อนกลับไปว่าลูกเมียคุณเป็นอย่างนี้บ้างโดนอย่างนี้บ้างตัวคุณโดนบ้าง ไม่มีใครออกมาพูดอย่างนี้หรอกครับ